สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมหลังจากที่มีการอัปเดตนะครับ เมตาเกมในช่วงนี้นะครับผมวันนี้เราเลยจะมาอัปเดต replay กันบ้างนะครับเดี๋ยวคนจะไม่รู้นะครับว่าเรามีช่วง replay ที่เราเก็บไว้อยู่นะครับโดย replay ในวันนี้นะครับจะเป็น deck อ่า Tearlaments นะครับผม Branded แล้วก็มีคาชาทิล่ามาด้วยนะครับผมอีกฝ่ายนะครับจะเล่นเป็นแก๊งอ่าอิชิสุนะครับกับเนจูเลียนะครับซึ่งอ่าเนจูเลียเนี่ยนะครับเป็น deck รูปแบบการเล่น lock board นะครับผมประเภท Tribe Control นะครับมีเอฟเฟกประเภทการ negate การสั่งใช้งานเอฟเฟกนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า negate เวท negate กับดักหรือว่า negate effect มอนนะครับโดยจะมีไอเนจูเลียคาเมเลียนะครับผมที่เพื่อนๆเห็นนะครับเป็น monster หนึ่งใบของอีฝ่ายนะครับในการ run เกมรูปแบบการเล่นตอนนี้ของเนจูเลียจะเป็นการโม่นะครับผมเพื่อให้แก๊งเนจูเลียเนี่ยลงสุสานให้เยอะที่สุดและจะมีเอฟเฟกต์การ special ตัวเองจากในหลุมนะครับซึ่งมันจะผสมกับทีมอิชิสุได้เพราะว่าอิชิสุนั้นจะเป็นทีมที่จะเล่นนะครับในการโม่หน้ากองนะครับให้หล่นลงไปที่สุสานนะครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยไปกดเอฟเฟกต์ของการ์ดสุสานเพื่อให้ใช้ประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเกมนี้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับก็เปิดมาผมจะได้เริ่มก่อนนะครับแล้วก็เลือกโดดคาชาฮิล่าเฟนเรียแล้วก็ normal อารูเบอร์ไปนะครับเขาบอกไว้ก่อนนะครับว่าธีมหลักของเราจะเป็นตัวอารูเบอร์นะครับผมในการ search หา Branded Fusion เพื่อที่จะมาต่อก๊อก combo นะครับกด Branded Fusion ไปนะครับเพื่อที่จะต่อเป็น Mirror Jade นะครับโดยการโม่ Despian Tragedy แล้วก็อัลบัสนะครับลงไปในหลุมนะครับจากนั้นก็ทิ้งมือหนึ่งใบนะครับเพื่อที่จะฟิวชั่นต่อโอเคนะครับตรงนี้ผมกด Foolish Burial นะครับเพื่อโม่อากิโดนะครับเหตุผลเพราะว่าอากิโดนั้นตอนนี้โด limit เหลือหนึ่งใบเท่านั้นนะครับทำให้เรานะครับจะมีโอกาสโม่ติดเคลเบกเพื่อที่จะให้กดเอฟเฟกต์ได้สองครั้งนะครับเท่ากับว่าเป็นโม่หน้ากองสิบใบเลยนะครับแต่เนื่องจากอีกฝ่ายก็มีเอฟเฟกต์ที่ตกหลุมก็มีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับเขาเลยได้ผลประโยชน์ผลพลอยได้ตรงนี้ไปด้วยนะครับผมเมื่อกี้นะครับติดฟิวชั่นหนึ่งตัวนะครับผมเลือกที่จะกดเป็นเอลชาดอวินด้านะครับเพราะว่าผมเห็นหลุมอีกฝ่ายเนี่ยนะครับเป็น deck เนจูเลียแล้วนั่นเองเนจูเลียก็มีเอฟเฟกต์นะครับผมที่จะสแปมมอนมาเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาในการตั้งบอร์ดอยู่พอสมควรนะครับผมเลยเลือกที่จะเปวินด้าก่อนนั่นเองนะครับโอเคครับเขากระโดดไอตัวนี้มานะครับผมไอตัวเนี้ยนะครับมันมีเอฟเฟกต์ที่ อยู่ในหลุมนะครับ ถ้าอีกฝ่าย special มอนก็จะโดดขึ้นมา แล้วมันมีเอฟเฟกต์ sac แล้วก็ special ไอเนจูเรียมาด้วยนะครับ เป็นหนึ่งใบที่เราอ่ะไม่ต้องเสียอะไรเลยนะครับ และเราก็จะได้มอนฟรีๆมาอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเกี่ยวกับ deck เนจูเรียไว้นะครับ ถ้ามีเวลาว่างๆเดี๋ยวจะรีวิวให้เพื่อนๆฟังนะครับ เป็น deck ที่ค่อนข้างน่าเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ มามีสอง interrupt นะครับ ก็คืออ่าตัวนี้นะครับผม แล้วก็เฟเลีย แล้วก็มีห้าม special ด้วยนะครับ โอเค ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ มันมีเอฟเฟกต์ sac ตัวเอง แล้วก็เรียกมาสองตัวนะครับ ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ ได้ อ่ามาจากการเสียการ์ดแค่หนึ่งใบเท่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้อีกฝ่ายยังติดนะครับ special ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเขาใช้อ่า Droplet นะครับผมในการส่งการ์ดสามใบนะครับทำให้การ์ดบนสนามของผมนะครับ monster สามตัวจะใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้นะครับ แล้วก็ Attack Defense จะต้องลดลงครึ่งหนึ่งด้วยนะครับ อ๋อขออภัยครับเฉพาะ Attack นะครับที่จะลดลงครึ่งหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีเอฟเฟกต์ประเภท negate นะครับไอตัว Naturia Sunflower นะครับผม โดยมันจะต้องสังเวยเนจูเรียหนึ่งตัว แต่ว่าเอฟเฟกต์ของคามิเลียนะครับบอกว่าถ้าจะสังเวยให้ไปโม่หน้ากองของตัวเองลงสุสานแทนนะครับผมโดยจะต้องโม่สองใบด้วย นะครับและเอฟเฟกต์ไอ้พวกเนี้ยนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเทคการ์ดเก่านะครับมันสามารถกดได้เรื่อยๆเลย นั่นหมายความว่าเพื่อนๆจะโดนมัน negate ตลอดเวลานะครับเพราะว่ามันยืนคามิเลียอยู่ นี่จะเป็นรูปแบบเกมประเภทการเล่น lock board นะครับของทีมเนจูเรียณปัจจุบัน อันนี้ผมก็โดน sac นะครับ แล้วเขาก็โมติดเคลเบกกากิโดด้วยนะครับ แต่ว่าผมเองก็ได้ผลพลอยได้ไปด้วยนะครับ เพราะว่า deck ผมก็จะเป็นการ์ด ที่จะตกสุสานก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับ อันนี้ก็จะพยายามซ้อน chain นะครับ เพื่อที่จะหลบนะครับไอ้ Sunflower นะครับ ผมเลยต้องเรียง chain block นะครับ ไม่ให้มันมา negate ได้นะครับ เลยให้อ่าเอฟเฟกของตัว Tearlaments Sulliek นะครับ เป็น chain ลำดับสุดท้ายนั่นเองนะครับผม แล้วก็เลือกที่จะ search ชิเลนขึ้นมือนะครับ โอเคนะครับเขากดเวทมนต์นะครับ อันนี้เป็นเวท special นะครับ แล้วก็ทำอะไรต่อไม่ได้นะครับ เพราะว่ามอนของฝั่งเรานะครับ Attack Defense เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เขาเลยเคลียร์ได้เท่านี้เลย เข้า turn มานะครับ ผมก็จะหันไปตีก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เคลียร์แล้วค่อยกด Effect Monster ได้นะครับ อันนี้เขาก็กด special นะครับ ผมก็อันนี้ผมกดกับดักนะครับ แต่ ผมจะกดเพื่อล่อของเขาเฉยๆนะ แต่ว่า มันไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับ จริงๆไม่สมควรกดด้วยซ้ำนะครับผม แต่ก็โอเคละครับ เขา special มานะครับ หนึ่งตัว จริงๆไม่ต้องกดนะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันทำให้อีกฝ่ายรู้นะว่าเราหมอบอะไรเอาไว้นะครับ เป็นการเล่นที่ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่า ผมไม่ผมไม่รู้ตัวเองเหมือนกันนะผมอาจจะเบลออยู่นะครับ ช่วงนั้น ก็โอเคครับผมต่อเลยนะครับ อ่าไอตัวนี้มีเอฟเฟกต์ประเภทอ่าเมื่อถูกเพื่อนถูกไปเป้าตีมันจะ end battle ได้นะครับ แล้วก็ negate attack ด้วย ผมก็เลยกดนะครับ เอฟเฟกของ Mirror Jade ไปนะครับ แล้วก็กดขอไว้กดฮับนิดก่อนแล้วก็กด Mirror Jade นะครับกะจะ move ไอตัว Sunflower มันทิ้งนะครับ แต่ว่าก็โดน negate ไปนะครับ อันนี้ผมพยายามล่อนะครับ ให้เขากด Sunflower โม่สองนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า ตอนนี้เหมือนเขาจะเลิกโม่ไปแล้วนะครับ เพราะว่าเขาคงกลัวกองหมดเหมือนกันนะครับ แต่เขาก็มีตัวเก็บหลุมอย่างพวกอ่าตัวนี้อยู่นะครับ ก็ ผมพยายามพยายามล่อให้เขากดเยอะๆเนาะจะได้ อ่าล่อของเขาออกมาได้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็มีเอฟเฟกต์สเปรย์นะครับเขาก็เก็บหลุมของเขาไปนะครับ ผมก็เก็บหลุมเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาชี้ตัวมูดระจะเอายัดเข้า deck ผมก็ต้องอ่าเก็บเข้า deck ไปเลยนะครับ อันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจนะ เพราะว่าหนึ่งคือทรัพยากรผมเยอะมากนะครับ และเขาก็ลดน้อยลงทุกทีทุกทีนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เก็บของนะครับ เขาก็ยัดไปครับผมพยายามให้เขากดของให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ผม normal นะ อันนี้ผมลืมเอฟเฟกของ Jester นะครับ เพราะว่าจริงๆ Jester มันจะใช้ได้แค่หนึ่งข้อนะครับ ก็คือข้อที่โดดจากหลุมกับข้อ search นะครับ เมื่อกี้ผมเก็บไอ้เนี่ยเข้าไปใน deck นะครับ Branded Fusion นะครับ แล้วก็ผมก็จะ search ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมใช้ไม่ได้ผมเลยไป Exist เป็น Redor แล้วก็ผ่าน turn ไปเลยนะครับ อันนี้ก็ประกาศหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็ได้รู้มืออีกฝ่ายว่า draw phase เขาจั่วได้อะไรด้วยครับ Gatekeeper Trap เป็นการ์ดที่ค่อนข้างดีนะครับ เราจะได้เช็คมือเขานะครับ เราจะได้รู้ข้อมูล แล้วก็อันนี้เขายอมแพ้ไปเลยนะครับ ก็ไปดูในส่วนของเกมที่สองกันเลยนะครับ โอเค เกมที่สองนะครับ อ่า อันนี้เป็นธีม Vernalizer นะครับ เป็นเอฟเฟกที่จะทิ้งคู่กับพวก fairy ธาตุดินเนาะ เพื่อที่จะสเปรย์แก๊งธาตุดินของมันหรือว่าทำอะไรสักอย่างเนาะ ผมเลยเลือกที่จะปา Maxx C ในช็อตนี้นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้สเปรย์เนาะเขากดโม่ไปเลยนะครับ โม่ไปสิบใบครับ ผมก็ได้รับผลพลอยได้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็โม่ต่อเหมือนกันนะ เพราะว่า deck เราก็เป็น deck ที่จะต้องโม่เล่นเหมือนกันนะครับ แต่น่าเสียดายที่ผมโม่ไม่ไม่ค่อยติดอะไรเลยนะครับ เขาก็ตั้งบอร์ดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับเขาทรัพยากรเหลือน้อยเนาะหนึ่งก็คือ เขามีการ์ดสามใบเองนะครับ เพราะว่าไอ้ทีมไอ้ตัวเนี้ยนะครับ Vernalizer เนี่ยนะครับ มันเป็นทีมที่ต้องทิ้งคู่สองใบเนาะทำให้มันอ่ะค่อนข้างที่จะเท่าทุนนะครับ หรือว่ามันอาจจะเสียหนึ่งเลยก็ได้นะครับ แล้วเมื่อกี้เขาโดน Maxx C ด้วยทำให้เขาใช้มันอย่างไม่คุ้มนั่นเองนะครับ ของเขาเลยลดลงไปนะครับ โอเคละตอนนี้ผมก็กดเอฟเฟกของ เอ เค โดก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะยัดไอ้โมคิเคตของเขาเนี่ยกลับเข้าไปที่กองนะครับ เพราะว่าโมคิเคตตัวนี้นะครับมันมีเอฟเฟกด้วยนะครับ ถ้าผมสเปรย์มันจะโดดตัวเองจากหลุม แล้วมันมีเอฟเฟกประเภท quick ในการ sac ตัวเองแล้วก็สเปรย์เนจูเลียมานะครับ ค่อนข้างเก่งเลย ผมเลยได้จะเก็บมันก่อนนะครับผม โอเค เสร็จแล้วผมก็กด Patchwork นะครับ หมอบนะครับ หมอบการ์ดหนึ่งใบก่อนนะครับ แล้วค่อยกดฟิวชั่นนะครับ ที่ทำแบบนี้เพราะว่ามันจะทำให้อ่าอีกฝ่ายไม่รู้ครับว่าเราจะทำยังไงนะครับผมมันอาจจะช่วยในการเดารูปเกมไม่ถูกนะครับ แต่ว่าถ้าผู้เล่นที่รู้ก็อาจจะเข้าใจได้เนาะว่าถ้าหมอบไปอย่างเงี้ยต้องกดฟิวชั่นต่อเพื่อจะเรียกไอตัวคิเมล่าแน่นอนนะครับ ก็นั่นแหละครับฟิวชั่นต่อเป็นคิเมล่าเลยนะครับ แล้วก็เอฟเฟกของไอตัว แอดลิตัมนะครับผมแอบิลิตัมเนี่ยก็มีเอฟเฟกชุบด้วยนะครับ เนื่องจากใช้เป็นผู้ดิฟิวชั่นนั่นเอง ก็เลยได้ชุบอารูเบอร์ด้วย นี่เป็นผลดีนะครับ ที่ผมผสมกันเพราะว่ามันมีโอกาสโมติดนะครับทำให้เราสามารถดึงทรัพยากรจากในหลุมมาใช้ได้อย่างเป็นประโยชน์ที่สุดเลยนะครับ โอเคครับเขาก็ยัดกลับนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ยังได้ใช้เอฟเฟกของคิเมล่าอยู่นะครับ แล้วก็ตีไปเลยนะครับ โอเค เล่นแค่นี้พอนะครับ ผมไม่ต้องลงอะไรเพิ่มแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็เริ่มลงเมรุไปสร้างบอร์ดต่อนะครับ แล้วก็เอาโอเคนะครับ search ชิเลนลงมานะครับ search ชิเลนกดชิเลนนะครับเขายอมแพ้เลยนะครับผม ก็หลักๆธีม Tearlaments เนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมพูดเอาไว้แล้วว่า เดี๋ยวจะมี session ที่ผมจะรวมมหากาพย์ Tearlaments เอาไว้นะครับ รอให้เพื่อนๆเนี่ยมาติดตามได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่มีคำถามด้านใดสามารถทิ้งไว้ใต้ comment เลย แล้วก็หากว่าเพื่อนๆชอบนะครับ แนวการทำคลิปนะครับผม โดยตรงนี้นะครับเราจะมีเป็นในส่วนของการรีวิว deck นะครับผม replay แล้วก็สอนเล่นเบื้องต้นกับมี decklist ต่างๆนะครับ ติดตาม เมต้า นะครับสำหรับผู้เล่นที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดติดตามได้ แล้วก็สำหรับผู้เล่นที่เป็นผู้ชมนะครับ ท่านใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับผมก็ขอฝากช่องของเราไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ